เมนูเด็ดไอเทมลับ EP นี้ แกงคั่วหอยแมลงภู่ใบชะพลูค่ะ หอยแมลงภู่ตัวโตเนื้อแน่นสุดคุ้ม จะทานกับข้าวสวยหรือว่าจะทานกับขนมจีนก็อร่อยค่ะ สูตรนี้รับรองว่าเข้มข้นถึงใจ และทำไม่ยากอย่างที่คิดแน่นอนค่ะ เพื่อติดตามเมนูไอเทมลับกับแม็คโครในคลิปถัดไป ฝากกด subscribe และกดติดตามอุ๋มอิ๋ม is Happy ด้วยนะคะ สูตรแล้วก็อัตราส่วนอิ๋มสรุปไว้ให้อีกทีท้ายคลิปนะคะ ไอเทมลับจากแม็คโครวันนี้นะคะ คือเนื้อหอยแมลงภู่ชิลีแช่แข็งค่ะ 1 ถุงนะคะ 1 กิโลกรัม 140 บาทคุ้มมากๆเลยนะคะ เอามาทำได้หลายๆเมนูเลยก็เอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็อย่าลืมตัดขนหรือว่าหนวดหอยตรงนี้นะคะ ออกด้วยนะ เพราะว่าตรงนี้มีสิ่งสกปรกค่ะ อาจจะทำให้เราท้องเสียได้ แกงคั่วสูตรนี้นะคะ อิ๋มปรับสูตรมาจากแกงคั่วหอยขมใบชะพลูค่ะ เราก็จะมาเก็บใบชะพลูลงไปใส่ในแกงของเราด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้มีกลิ่นหอมค่ะ อิ๋มใช้ประมาณ1กำมือนะคะ เพื่อนๆก็ปรับตามชอบได้เลย เราก็เอามาล้างทำความสะอาดให้ดีนะคะ จากนั้นก็ม้วนค่ะ แล้วก็ค่อยๆหั่นเขาแบบนี้ค่ะ จะได้ทานง่ายๆ ต่อมาอิ๋มเอาพริกแห้งไปแช่น้ำให้นิ่มก่อนค่ะ แล้วก็เตรียมพวกเครื่องต่างๆนะคะ ที่ใช้จะมีกระชาย กระเทียม หอมแดงค่ะ ตะไคร้ ใบมะกรูดค่ะ อิมจะแยกข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดลงไปในกระปุกเครื่องเทศนะคะ เวลาที่เราเอาไปต้มรวมกันแล้วค่ะ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาแยกออกนะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีกระปุกแบบนี้นะ ใช้ตัวผ้าขาวบางก็ได้ค่ะ ส่วนเครื่องสมุนไพรที่เหลือไม่ต้องแยกออกมานะคะ เราจะเอาไปต้มแล้วก็เอาไปปั่นรวมกันค่ะ พอใส่เสร็จแล้วจากนั้นก็ปิดฝาล็อกให้เรียบร้อย ต่อมาเรามาต้มเครื่องสมุนไพรกันนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย แล้วก็เอากระปุกข่าตะไคร้ใบมะกรูดของเราลงไปเลย ตามด้วยเครื่องสมุนไพรที่เหลือค่ะ เอาลงไปต้มรวมกันแบบนี้เลยนะ ตามด้วยพริกแห้งที่เราแช่น้ำเอาไว้จนนิ่ม ต่อมาอิมจะใช้ปลาทูสดเป็นตัวอย่างนี้นะคะ ลงไปต้มด้วยค่ะ เพื่อที่ว่าน้ำยากะทิของเรานะคะ จะได้เข้มข้นอร่อยค่ะ หม้อเล็กไปนิดเราก็ขยับน้องปลาทูให้ลงไปว่ายน้ำข้างล่างนะคะ เราจะต้มด้วยน้ำเดือดจัดนะคะ ให้ปลาทูสุกแล้วก็ให้เครื่องสมุนไพรมีกลิ่นหอมค่ะ พอทุกอย่างสุกดีแล้วจากนั้นเราก็ปิดไฟค่ะ แล้วก็ตักปลาทูขึ้นมานะคะ เราจะพักปลาทูทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ จากนั้นค่อยมาแกะเนื้อกัน ระหว่างนี้เรามาปั่นเครื่องสมุนไพรกันค่ะ อิมจะเอาพริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงแล้วก็กระชายนะคะ เอามาปั่นรวมกันค่ะ ส่วนข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่อยู่ในกระปุกเครื่องเทศอันนั้นเราไม่ใช้แล้วนะคะ ไม่ต้องเอามาปั่นรวมกันค่ะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเครื่องปั่นสามารถใช้ครกโขลกแทนก็ได้นะคะ พอตักเครื่องจนครบแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ จะได้ปั่นได้ง่ายๆนะ ส่วนน้ำที่เหลือจากการต้มในหม้อนั้นนะคะ เราอย่าเพิ่งทิ้งนะ เดี๋ยวเอาไปผสมกับตัวน้ำกะทิต่อค่ะ จากนั้นเราก็เอาไปปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็มาแกะเนื้อปลาทูกันค่ะ พอสุกแล้วก็จะแกะง่ายๆอย่างนี้เลย ระวังก้างด้วยนะ ต่อมานะคะ เราก็เอาเนื้อปลาทูที่ได้ค่ะ มาโขลกตำให้เนื้อปลาทูฟูขึ้นมาเลยนะคะ เนื้อปลาทูจะเป็นตัวช่วยทำให้น้ำยากะทิของเรานะคะ มีความเข้มข้นอร่อยมากขึ้นค่ะ อิมจะใช้พริกแกงใต้1ช้อนนะคะ ผสมกับพริกแกงขนมจีนน้ำยาอีก1ช้อนค่ะ จากนั้นก็โขลกทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีนึงนะคะ พอเข้ากันดีแล้วก็ไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลย ตั้งหม้อค่ะ จากนั้นก็ใส่กะทิลงไปเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วยเครื่องพริกแกงปลาป่นที่เราเพิ่งตำไปเมื่อกี้ค่ะ ต่อมาเราก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันดี คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้กะทิแตกมันเล็กน้อยพอค่ะ จากนั้นเราก็ตามด้วยเครื่องเทศสมุนไพรที่เราปั่นจนละเอียดไว้แล้วนะคะ แล้วก็คนผสมทุกอย่างให้รวมกัน แล้วก็ตามด้วยน้ำต้มปลาที่เหลืออยู่ในหม้อค่ะ ปรับความข้นความเหลวได้ตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะ เติมน้ำกะทิลงไปเพิ่มอีกหน่อยค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีนึง จากนั้นเรามาปรุงรสกันค่ะ ด้วยน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำปลานะคะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆปรุงแล้วก็ชิมได้ตามใจชอบเลยนะ ชอบรสหวานรสเค็มเท่าไหร่ก็จัดไปค่ะ ต่อมาเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ เราจะฉีกใบมะกรูดลงไปค่ะ วิธีฉีกก็คือดึงก้านออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามือขยำๆให้น้ำมันหอมระเหยออกมาค่ะ เมื่อทุกอย่างได้ที่ดีแล้วจากนั้นก็ใส่หอยแมลงภู่ลงไปต้มให้สุกค่ะ ใส่ลงไปตอนที่น้ำกำลังเดือดนะคะ พอหอยแมลงภู่สุกแล้วจากนั้นเราก็ใส่ใบชะพลูหั่นลงไปได้เลยค่ะ คนให้เข้ากันสักเล็กน้อยจากนั้นก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เป็นอันเรียบร้อย แกงคั่วหอยแมลงภู่ใบชะพลูสูตรนี้อร่อยหอมเข้มข้นถึงเครื่องมากๆเลยค่ะ เวลาทานเพื่อนๆเอาไปทานกับขนมจีนเป็นขนมจีนน้ำยาก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาไปทานกับข้าวสวยก็อร่อยเหมือนกันค่ะ มีหอยแมลงภู่ไอเทมลับจากแม็คโคร ทำทานเองแบบนี้รับรองว่าได้ทานหอยจุใจแน่นอนค่ะ เป็นอะไรที่คุ้มมากๆ เพราะว่าทำทานได้หลายเมนูเลย ถ้าเพื่อนๆชอบเมนูดีๆจากไอเทมลับกับแม็คโครแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Umim is Happy ด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งด้วยค่ะ เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะ คลิปหน้าอยากให้อิ่มทำเมนูไหน หรือว่ามีไอเทมเด็ดอะไรอยากแนะนำบอกกันด้วยนะคะ วันนี้อิ่มขอตัวก่อนจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ เมียว ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมจนจบคลิปค่ะ ฝากกดไลค์ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ และกด Subscribe กันหน่อยนะ จะได้เจออุ๋มอิ๋มใหม่ในคลิปหน้าจ้า